บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอันทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตัตถะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปจเจกคาถาภาเสยยมติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปริโสชมัติตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุเอนตราหิตาภควโตปรโต ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังอติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิตันตราภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิระขันติปณิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสัน สันติเกอิมังขาทังอภาสิเชตวาขีลัง เชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหจะนมัตเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยผุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติภัตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเอ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังอิตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกะมนุกัสมิกยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิเรขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสาลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลาภุโยปจัสเตยตวาวเนกปิลาวัตเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปัมมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัมทัสนังอาเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมมัทสุงอาเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุดาอาหุตัญจะสัพสัพพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสตตะสหัสสาวยคาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชัสหาสาเหมาวตายัคขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง โมทมานโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายัคขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสหัสสายัคขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายัคขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาอิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังตตะสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาขาสมิติงวนังปุริมา ปุริมันจะที่สังราชาทตารัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโถปตปสาสติ กุมมทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัญจสิ ปัจจิมันปัญจปัญ ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะที่สังราชาโกเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังสตรัตโถทักขิเนนาวิรุณโกปชิเมนาวิโรปโขกูเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูไวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามาเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตสิโนจะคันธโผนโร นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกาลัมพรสตราอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาจัปปักสิวิทุ ปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตมนมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิ อุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรมากังสุ ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาปิสมา อสุราธานาเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสเพเวโรจำนามากา สันนหิตวาผลิงเสนัง ราหุพัทธมุปนุ ราหุพัทธมุปปะขมุง สมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทระทากายาสัพเพนนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาจะสาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปรกิตา นคตานิปุรกิตวา อาคูมันทวะลาหกา วสุนังวสุโวเศโธสกโกปะขะปุรินโททัสเสเตตระทากายาสัพเพนนะตมนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูชาภูเทวามัคชลมัคคิสิกขะ ริวะอรินทกาจะโรชาจะอุมมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวัสสิโน ทัสเสเตตถากายาสัพเพนนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมากิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขสนะ เวขะนะสาสหโอทตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภวิสติ อภิวัสติทัสเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอัฏอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัทเถเต เทวานิกายา สัพเพ นานะตวนิโน นามันวะเยนะ อาคัญชุง เยจัญเยสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินะมนาสวัง ทักเขโมขตรัง นาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุภรมาปรามโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสสะพระมะโลกานังมหาพมาทิติทิติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวัสวัติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสปรัมมเกมาระเสนาภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันหัตถพนัทธราเกนะ ปันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนาอเปสยิปนินาตละมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคป ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเต วิชานาถภิกโวเต จะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาระ เคหิปะกมุง เนสังโรมันปิชยุง สเพวิจิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ